ในเรื่องนี้ครับเนี่ย มันมาจาก เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในปัจจุบันเนี่ย มันมีทั้ง ปัญญาประดิษฐ์ นะครับ ที่เรียกว่า (ai) มันเข้ามาทำงานแทนที่คน ได้เยอะขึ้น เมืองจีน มาถึงที่คนเรื่องนี้ได้เยอะ <coughs> ถ้าเมื่ออาจารย์มีโอกาสบรรยายต่อไป <coughs> ประสบการณ์ที่อาจารย์เคยไปเมืองจีน ไปศึกษาดูงานมา ไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้ง อาจารย์อาจจะมาเล่าให้ฟังว่า จีนเนี่ย จากประเทศที่ล้าหลัง ทำไมวันนี้จีนยังเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีได้ เขาทำอะไรบ้าง อาจารย์อาจจะมาเล่าให้ฟัง ตั้งสามชั่วโมง แล้วยุทธศาสตร์จีน ในการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยเขาทำยังไง นะอันนี้ลองฟังต่อไปนะ อีกอันหนึ่งคือ เทคโนโลยีวัสดุ นาโนเทคโนโลยี อันนี้มีมาแล้ว มีมา ก่อน (ai) เล็กน้อย พร้อมด้วยมี เทคโนโลยีชีวภาพ ไบโอเทคโนโลยี มีลูกของเพื่อน ภรรยาอาจารย์ เรียนอยู่ที่อเมริกา ทำปริญญาเอก เรื่อง จมูกสุนัขเทียม เป็นไบโอเทคโนโลยี เขาสร้างจมูกสุนัขเทียม เวลาคน จะผ่านเข้าบ้านเรา
อยู่สำนักงานใช่ปะ
เราอาจจะดูจากกล้องใช่ไหมกล้อง คนจะเข้ามาดูทางกล้อง หรือมือเครื่องการขโมย แต่อนาคตต่อไปเนี่ย จมูกสุนัขเทียมเนี่ย มันจะแจ้งเตือนเราเอง เมื่อมีขโมยเข้าบ้าน ถ้าเมื่อเราตัวเราผ่าน มันจำกลิ่นได้ เราผ่านได้ แต่พองานเป็น ไบโอเทคโนโลยี จมูกสุนัขเทียม <coughs> ขโมยเข้ามา ผิดเงินมะนาวนั่นเอง นะ อันนี้ แล้วก็นอกจากนั้น มันเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆอีกเยอะ ไม่ว่า เขาเรียกว่า ไอ โอ ที Internet of Things ทุกอย่างที่เราเข้าระบบ Wi-Fi ระบบออนไลน์เนี่ย มันถูกเชื่อมโยงไปทั้งโลก ทั้งโลกหมดเลยครับ วันนี้ อาจารย์อยากจะ เรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ย อาจารย์ผ่านในอินเทอร์เน็ตเรียนรู้หมด แล้วก็ อันนี้อนาคต และปัจจุบันที่มันเกิดขึ้น ระบบงานเงินจะไปไปเป็น electronic money หมด จะไม่มีการใช้เงินสด จะไม่มีการใช้บัตรเครดิต ใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือ มือถือจะเป็น สรรพสิ่งทั้งหมด ของเทคโนโลยีที่เราจะใช้ได้ นะครับ